เดือนนั้น คันแม่นเดือนมีนา ตอนนี้บ่แม่นเดือน 3 เดือนมีนา
ครับ
<laughs> เดือนมีนาปี 39 จ้ะ เดือนมีนาปี 39 จังว่าเด่น 3 นี่
โอ้
<laughs>
ซึ่งเดือนตรงกันกับเดือนที่เลขสิออกพอดี ที่เป็นขวบ
แม่น แม่น
ขวบเพิ่นพอดี
ขวบพอดีกันล่ะ
โอ้ ที่เป็นเดือนเพิ่นน่ะ
สร้างพอดีเดือน
ครับ เดือนเพิ่นสร้าง ว่าง่ายๆ ว่า
มื้อสิออก
มาออกนี่ สิมาออกเดือนสร้างพอดีเลยโอ้ยเนาะ
สิมาออกเดือนสร้าง
วัดน่ะ คือเข้าไปถางเอาอยู่ในป่าเลยแม่นบ่ปู่
ถางในป่าเลย บ่ทันได้มีชื่ออยู่วัดน่ะ วัดบ่ทันได้มีชื่อ แต่ว่าวัดที่ยังเป็นที่พักสงฆ์ เขาเจ้ามาไปทำบุญทำทานผู้เฒ่าผู้โขตั้งแต่สมัย โอ้ โดนแล้วล่ะ
มีพระอยู่บ่ครับ
บ่มีแล้ว ก็มีพระเดี๋ยวนี้องค์เดียว มีแท่นน้อยๆ อยู่ทำห้อง
องค์เดียว แต่บ่มีกุฏิ บ่มีหยังแม่นบ่
บ่มีหยัง แต่ว่าเป็นสถานที่วัดเก่า บ่ได้เทปูนเทหยัง แบบว่าไปปลูกอยู่หลังเดียว
โอ้ หากบ่มีพระอยู่
บ่มีพระอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดศาลาน้อยตั้งแต่พุ้นละ ศาลาเสาตั้งแต่พุ้นละ หลายปีดีดัก มันก็บ่พังบ่หยัง มันอยู่ในป่านะ
โอ้
เดี๋ยวพระว่า โอ้ย
ครับ
ซุมพระน้อย ซุมพระพุทธรูปกองปูนปูน ข้อหักข้อขึ้น ตั้งแต่สมัยใด โอ้ย
โอ้ อยู่ในหั่น
เนี่ย เขาเจ้าขุดขึ้นมากองไว้นำเหง้าดู่เหง้าไม้
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็อ้อมฮั้วไว้บ่ล่ะปู่
บ่ทันได้อ้อม เขาเจ้าสิเฮ็ดแล้วล่ะ พอได้ไป อันสูตรถอดอิหยังให้เขาเจ้าเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้าสิเริ่ม
คือเริ่มสร้างวัดว่า
เริ่มสร้างวัด เฮ็ดเป็นศาลาหม่องที่สักการะบูชาไทบ้านไทเมือง เป็นหม่อง
อ๋อ
บ้านวัดเก่าตั้งบ้าน ไปตั้งบ้าน
ครับ
เฮ็ดเป็นศาลเป็นหยัง คนสักการะบูชาประจำปี
ครับ
จั่งได้ไปย้ายไปวัดโนนงาม
ครับ
หน้าวาดเป็นจั่งใด จั่งได้ขึ้นไปพุ้น
ครับ
มาตั้งเก่าแต่ก่อนพุ้น
ครับ
เป็นตำนั้นล่ะ
อ๋อ ก็คืออันวัดนี่ตั้งเก่า อ๋อ เป็นวัดเก่าแก่ว่าซั่นเถาะ วัดเก่าแก่โบราณเนาะปู่
โบราณกาล
โอ้ เนาะ ก็มีเลขอยู่ใต้ฐานพระพอดีเนาะปู่เนาะ
แม่น
เลข 39 นี่งามคักเนาะ เพิ่นเขียนไว้เนาะ
งามคัก
ครับ โอ้ 39 นะครับ แล้วก็มาหยิบเงินได้เนาะปู่เนาะ
มาหยิบเงินได้
มาได้เงินเฮีย
คนหลายๆ ก็บ่มีผู้เห็นนะ กินปอดๆ อยู่
โอ้ ปู่ได้อันเงินเฮียอีกกับตัวเลขตัวเดียวกัน 913 อีก
โอ้ นั่นล่ะ
เงินแบงค์ 20 นะครับ โอ้ เห็นเลข 913 ก็ตรงกันกับ พ.ศ. เพิ่นพอดี เลขก็สิมาออก พ.ศ. ที่เพิ่นสร้างก็คือเดือนมีนาอีกบัดทีนี้ โอ้ 39 นะครับ เลข 39 นะครับ ก็อย่าลืม 39 แล้วก็มาได้เลข มาได้อันเงินแบงค์ 20 เลข 913 แล้วปู่ก็ลองเบิ่งเนาะ
เออ ลองเบิ่ง เสี่ยงโชคเบิ่ง
เสี่ยงโชคเบิ่ง เผื่อมันเข้า
มีลาภ
ครับ
เผื่อมีบุญวาสนานำกัน
ครับ
เออ บอกมาก โอ้ มีแต่บอกแต่หมู่ล่ะ ตาก็บ่ค่อยถืกแต่หมู่ดอก
ครับ บ่ซื้อ แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้เนาะปู่เนาะ
<laughs>
อันแปลกอันแบงค์ 20 นี่นะ อันมาเห็นเงินแบงค์ 20 ยังมา
ยังมาเข้าตัวเดียว
เออ ตัวเลขก็ยังมาเข้าตัวเดียวกันอีก
ตัวอื่นบ่อึดบ่อยาก เป็นหยังจังบ่เป็นตัวอื่นนะ สิคือมาเป็นตัวนี้
ครับ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าแปลกนะครับ ก็ต้องลองเบิ่งเผื่อได้โชคเนาะ
ต้องลอง